การมาหาพระเจ้าจึงเป็นเหมือนมาหาพระบิดากับมาหาพระองค์ซึ่งทรงดูแลเรา พระเจ้าทรงสร้างมนุษย์ผ่านทางระบบการสร้างผ่านมนุษย์สองคน ดังนั้นพระบิดาหรือบิดาในโลกนี้จะเป็นเหมือนตัวแทนของพระเจ้าที่พระเจ้าทรงโปรดเซตระบบผ่านระบบครรภ์ขึ้นมา แม่แม่เองก็ยังไม่รู้ว่าลูกเนี่ยทออะไรมาได้ยังไง ใช่ไหมครับไม่สามารถจะมีแม่ที่มีลูกแล้วก็ทุกคืนต้องพยายามเกร็งแล้วก็พยายามสร้างกล้ามเนื้อแล้วก็ปิดออกมาเอาเลยลูกหัวลูกหัวออกมาหัวออกมา <coughs> นะให้หัวออกมาในท้องเอาละตอนนี้เป็นตาของขาพวกนี้โอ้โหขาที่เขาบอกว่าเหนื่อยมากจะต้องหายใจสิบครั้งอะไรเงี้ยนะแม่ก็กินส้มตำปกตินะครับกินข้าวเหนียวปกติลูกก็ค่อยๆเกิดขึ้นมาในท้องโดยไม่รู้ว่าเกิดขึ้นมาได้ยังไงเหมือนกันนี่คือระบบที่พระเจ้าทรงโปรดสร้างผ่านทางมนุษย์คู่แรกใช่ไหมครับเหมือนเจ้าของโรงงานซึ่งเป็นเจ้าของโรงงานนะครับผลิตสับปะรด เครื่องมือผลิตสับปะรดเนี่ย มันก็ผลิตไปนะคลอดแล้วนะครับพี่น้องคลอดออกมาแล้วนะครับ ทำไมจ๋าคลอดไป จ๋าตกใจเลยนะ มีครั้งหนึ่งผมไปงานอันนี้คือเสียงอะไรเสียงโทรศัพท์ป่ะ ฮะ อ๋อเขาเรียก ผมนึกว่าเสียงโทรศัพท์โทษทีมีครั้งหนึ่งผมไปงานศพนะครับแล้วก็คนก็ลืมปิดเสียงโทรศัพท์ นะคนก็ทุกคนก็สงบงานศพนิ่งมากเลยแล้วก็เสียงดังเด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  เวลาพี่น้องไปงานอะไรช่วยปิดเสียงโทรศัพท์ด้วยนะครับ ยุ่งเลยนะครับเจ้าภาพยิ่งร้องไห้อยู่เลย อย่างเงี้ยนะ พระเจ้าทรงแคร์เรานะครับไม่เพียงแค่พระเจ้ารู้ดีนะครับว่าพระเจ้าทรงรู้ดีว่าเราไปเจออะไรมาพระเจ้าก็แคร์เราด้วยไม่จบแค่นั้นพระองค์ยังทรงไปต่อประการที่สามก็คือพระเจ้าต้องการช่วยเหลือเราเอเมนไหมครับ ดังนั้นเราจึงสามารถจะมาอธิษฐานได้ตลอดเวลาพี่น้องเวลาเรามีความทุกข์เนี่ยเราก็อยากจะระบายให้ใครสักคนหนึ่งฟัง เราก็อยากจะคุยกับคนที่รับฟังเรานะครับเห็นใจเราเข้าใจเราไม่ซ้ำเติมเรา นะครับไม่เหยียบซ้ำเราใครที่มีความเรามีความทุกข์แล้วเราไปคุยเขาฟังเนี่ยมาซ้ำเติมเราอีกคราวหน้าเราไม่คุยด้วยละนะเราเจ็บมาแล้วเรายังที่เจ็บซ้ำอีกนะครับเป็นต้น แต่พระเจ้าทรงไม่ซ้ำเติมเราเอเมนไหมครับเหมือนเราเผยพระวจนะเมื่อเช้านี้ว่าไม้อ้อที่ช้ำแล้วพระองค์ก็ไม่หัก ตะเกียงที่ริบหรี่อยู่นะครับเราจะแย่อยู่แล้วเราริบหรี่อยู่แล้วพระเจ้าก็ไม่ดับเสียนะครับดังนั้นเราที่มีความเจ็บปวดเราจึงสามารถจะเข้ามาหาพระองค์ได้และพระองค์ก็ทรงโปรดสามารถเล้าโลมใจเราได้ พี่น้องมีประสบการณ์ที่พระเจ้าเล้าโลมใจท่านเอเมนไหมครับ เมื่อเราเข้ามาอธิษฐานเราก็มีกำลังขึ้นมีความสดชื่นขึ้นอย่างเงี้ยนะครับมันเหมือนมีกำลังขึ้นเหมือนรถได้เติมน้ำมัน นะครับก็สามารถจะมีกำลังขึ้นได้ พระเจ้าทรงโปรดเล้าโลมและอยากจะช่วยเหลือเรา นะฮะอยากจะช่วยเหลือเราให้สบายนะครับให้มีความสุขมีภาษาเดิมที่น่าสนใจว่าคำว่าสบายนั้นภาษาเดิมแปลว่า แปลว่า มาจากรากเดียวกันกับคำว่า strong ก็คือคำว่าแข็งแรง ดังนั้นแสดงว่าการที่พระเจ้าจะทำให้เราผ่านปัญหานั้นพระเจ้าทำให้เราเป้าหมายก็คือสบายแต่เป็นความหมายเดียวกับแข็งแรง ดังนั้นเมื่อเราเข้าไปหาพระเจ้าเราจึงทำให้ถูกแข็งแรงขึ้นไหมครับ การเข้าหาพระเจ้าเราจึงพระเจ้าจึงมาเจิมเราให้แข็งแรงขึ้น ให้มีกำลังขึ้นนะครับและที่น่าสนใจก็คือถ้าพี่น้องดูรากศัพท์ของคำว่า problem หรือปัญหาเวลาเราเจอความทุกข์แปลว่า to throw แปลว่าการก้าวข้ามไปแปลว่าการพัฒนาไปนะครับดังนั้นคำว่าแข็งแรงและแข็งแรงมีรากศัพท์แปลว่าไปข้างหน้าด้วย ฟังแล้วงงไหมครับ ดังนั้นจึงกำลังเกี่ยวพันกันว่าปัญหานั้นเป็นตัวทำให้เรามีความแข็งแรง ใช่ไหมฮะเพราะปัญหาเป็นรากศัพท์เดียวกับคำว่าแข็งแรง การที่เราเจอปัญหาจึงเป็นวิธีที่ทำให้เราสบายและแข็งแรง ไม่น่าเชื่อเลยใช่ไหมครับความสุขนั้นบางครั้งไม่ได้ทำให้เราดีขึ้นมาเลย คนนั้นบางครั้งก็อยากจะมีความสุขแต่ไม่ได้ยอมที่จะผ่านความทุกข์แล้วก็ผ่านทางแก้ นะเหมือนกับที่เคยยกอย่างพี่น้องเรื่อยๆว่าคนที่ปวดฟันนะครับวิธีการแก้ปวดฟันก็คือการถูกต้องถอนฟันซึ่งปวดกว่าปวดฟันอีก แต่วิธีการนั้นทำให้เราหายปวดฟัน จริงไหมครับเพราะฉะนั้นการที่เราสามารถจะเป็นคนที่พระเจ้าทรงโปรดสร้างได้ก็คือการที่เราฝ่าฟันไปนั่นเองนะครับแล้วก็มั่นใจว่าสิ่งที่เราเจออยู่นั้นจะทำให้เราแข็งแรงแล้วเราสบายกว่าใช่ไหมครับ มีพี่น้องหลายคนอาจจะชอบไปนวด นะครับนวดไทยแผนโบราณนะครับวงเล็บว่าแผนโบราณ โบราณมากๆนะครับอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะนวดเนี่ยเวลาเราคนเขานวดเราก็จะกดทำให้เรามีความเจ็บใช่ไหมครับและยิ่งเจ็บเนี่ยก็ทำให้กล้ามเนื้อมันคลายขึ้นมา ใช่ไหมอยากจะให้หลังสบายกล้ามเนื้อคลายก็จะถูกกดให้เจ็บเพื่อให้กล้ามเนื้อมันเกิดการคลายตัวขึ้นมาแล้วก็เลือดไหลไหลเวียนอย่างเดิมอย่างนี้เป็นต้นเพราะนั้นพระเจ้าอยากจะให้เราสบายพระเจ้าก็จะมาไทยมัสซาจกับเราเห็นไหมครับพระเจ้าก็จะมานวดเราพระเจ้าก็มากดเราเราก็โอ๊ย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  มี มีคนหนึ่งเล่าให้ฟังก็คนหนึ่งจริงๆก็ไม่ใช่ใครก็เป็นพ่อตาเองนะครับคุณพ่อของจันหนิงนะก็เป็นคนที่มีมุกเยอะมาก ก็เล่าให้ผมฟังเนี่ยมีคนหนึ่ง นะครับเป็นคนนวดอยู่แถวหางดงนี่แหละ เก่งมากเลยคนทุกคนมาปุ๊บหายหมดตลอดนะเขาจะนวดโดยเขาจะเอากำปั้นเนี่ยนะครับมามากดตรงท้ายทอยกดแบบประมาณว่ากดอีกหน่อยคือหนังหัวจะติดตามกำปั้นมาแล้วนี่นะฮะ กดไปทีหนึ่งแล้วก็หายก็หายก็อ้อม คนนั้นก็หายแล้วหายแล้วหายแล้ว นะเพื่อเพื่อรักษาชีวิตหนังศีรษะเอาไว้นะครับหายก็ได้นะ พระเจ้าจึงทรงโปรดบางครั้งพระเจ้าก็มานวดเราใช่ไหมครับแต่พระเจ้าก็ไม่ได้สาธิตแบบนี้นะครับพระเจ้าก็ มานวดเรานะแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราสามารถจะสบายได้ นะ วิธีการที่พระเจ้านวดหรือวิธีการที่พระเจ้ามาแก้ไขซ่อมแซมเราบางครั้งพระเจ้าต้องการให้เรามีความรัก พระเจ้าก็จะเอาเราไปอยู่ในกลุ่มที่ผู้นี้เกลียดกันตลอดเลยนะครับไม่มีความรักเห็นแก่ตัวต้องทำให้เราเลี้ยงข้าวตลอดเวลาเพื่อฝึกให้เรามีความรักและฝึกให้เราใจกล้าขึ้นและเราฝึกให้เรามีใจกว้างขวางขึ้นจริงไหมครับ ถ้าเราอยู่ท่ามกลางคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่มาเลี้ยงเราตลอดเลยเราจะรู้ได้ไงว่าเราเป็นคนมีน้ำใจ เพราะเรารับตลอด จริงไหมครับเพราะนั้นจึงเป็นสิ่งที่มีความสำคัญอย่างยิ่งพระเจ้าจะฝึกว่าเรามีน้ำใจไหมเราเสียสละไหมก็ตอนที่เราจะต้องให้ขนมปังชิ้นที่เรามีอยู่สุดท้ายแล้วให้อีกคนหนึ่งไปซึ่งดูเหมือนเขาหิวกว่าเรียกว่าเสียสละ ใช่ไหมรอคอยให้คนเดินลัดคิวเราไปกินข้าวก่อนไหม นะครับรอคอยให้คนรีบกว่านะครับเหมือนที่เขาแล้วยกตัวอย่างว่าคนขับรถปาดหน้าเนี่ยเขาอาจจะปวดท้องอยู่ก็ได้ เอาเลยน้องไปเลยเข้าห้องน้ำเต็มที่น้องปั๊มมาข้างหน้าแซงไปเลยปาดหน้าเราอย่างเงี้ยใช่ไหมเราก็สามารถจะฝึกฝนไว้ได้คนที่ประสบความสำเร็จจะเติบโตผ่านความเจ็บปวดเห็นไหมครับ คนสำเร็จจะใช้ความเจ็บปวดเป็นประโยชน์นะเราต้องบอกว่าไม่เป็นไรสู้ต่อนะครับเวลามีคน จะมาหักอกเรานะหักคอไปด้วยหักคอเราไปด้วย นะไม่เป็นไรสู้ต่อกัดฟันเข้าหาพระเจ้าเข้าหาพี่เลี้ยงเราเห็นไหมครับเหมือนคนที่ขึ้นชกแล้วก็รู้สึกว่าโดนชกมาเยอะก็จะมึนแล้วก็รีบเข้าหาฝั่งเข้าหาพี่เลี้ยงของเรานะครับ คนล้มเหลวจะติดอยู่วนเวียนอยู่ในความเจ็บปวดเหล่านั้น นะครับดังนั้นนั่นคือสำคัญอย่างยิ่งนั่นคือประการที่หนึ่งตระหนักว่าพระเจ้าทรงโปรดอยู่กับเราเสมอเอเมนไหมครับเป็นแล้วบอกคนข้างหลังสิครับว่าพระเจ้าทรงอยู่กับท่านเสมอ ตอนนี้เลยนะตอนนี้เลยนะครับอยู่ตอนนี้เลย นะครับนั่นคือเป็นความคิดที่คริสเตียนควรจะต้องมีอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมครับตระหนักว่าพระเจ้าอยู่เสมอฝนตกพระเจ้าก็อยู่กับเรานะครับขับรถชนต้นไม้หมาดๆพระเจ้าก็อยู่กับเรา นะครับขับรถชนขาหายไปข้างหนึ่งขอบคุณพระเจ้าเหลืออีกข้างหนึ่ง ขาหายสองข้างขอบคุณพระเจ้าเหลือแขนสองข้าง นะหายสี่ข้างเลยขอบคุณพระเจ้าเหลือหัวอยู่ หัวหายโอ้ขอบคุณพระเจ้าเจอพระองค์แล้วอะไรอย่างเงี้ยคือทุกอย่างก็ขอบคุณได้หมดเลยนะครับ นะเอ๊ะนั่งมาด้วยกันหายไปไหนหมดทำไมเจอทูตสวรรค์อย่างเงี้ยนะครับแสดงว่าพี่น้องไปแล้วนะครับอยู่กับพระเจ้าแล้ว เหมือนมีคนมีคนแซวใช่ไหมว่าดำเนินชีวิตไม่ดีเนี่ยมีปัญหาได้ นะครับตายไปปุ๊บ ตกนรกเลยแทนที่จะเชื่อพระเจ้าใช่ไหมครับปรากฏว่าตกนรกไปเจอใครครับเจอหัวหน้าแคร์ หัวหน้าแคร์ยืนต้อนรับเฮ้ยพี่ ตกลงเรามีแคร์นี้ด้วยเหรอพี่ หัวหน้าแคร์บอกไม่เป็นไรน้องเดี๋ยวน้องจะตื่นเต้นอีกเดินไปไหนต่อเดินอีกอ้าวหัวหน้าหน่วย ประเภทไม่เดินกับพระเจ้าไงแต่ว่าเป็นผู้นำอะไรเงี้ยครับหนูนั่นเลยบอกไม่เป็นไรใจเย็น เตรียมกระดาษจดมายัง ไปปุ๊บอ้าวสอบ <laughs> แล้วสอบก็ตกนรกด้วยแน่นอนไปพูดโจงเล่นๆนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือว่าถ้าเราไม่ตั้งใจอย่างดีไม่ตระหนักว่าพระเจ้าอยู่กับเราด้วยเสมอก็มีสิทธิ์ไปได้ตลอดเวลาใช่ไหมครับพระเจ้าทรงโปรดให้ความคิดว่าโลกนี้เราอยู่ในสงคราม นะครับสงครามที่ดุเดือดที่สุดก็คือสงครามความคิด นะครับ สงครามความคิดคืออะไรคือทำให้เราคิดอยู่แต่โลกนี้ พระเจ้าให้เราคิดกับให้เราคิดอยู่กับพระองค์โลกมารซาตานดึงเราอยู่ในโลกนี้ดังนั้นเราจึงไม่สามารถเลือกสองฝั่งได้ โลกนี้คืออะไรวันวันนี้ขอหาเงินพอแล้วใช่ไหมเดินกับพระเจ้าเป็นไงครับรับใช้พระเจ้าถวายสัตย์ซื่อพระเจ้าจะให้เงินมา พี่น้องอย่าลืมนะครับมารมักจะเอาสิ่งที่พระเจ้าสัญญา มารมักจะเอาสิ่งที่พระเจ้าสัญญาจะให้เราแต่ให้เราได้โดยวิธีการของมัน โอเค ดังนั้นมันจึงน่าสนใจมาก ใช่ไหมครับมันจึงน่าสนใจมากเพราะว่ามารไม่ได้ต้องการบางอย่างมาให้เราที่มันไม่น่าสนใจ มารต้องการให้เราแต่งงานกับคนที่พระเจ้าเตรียมให้โดยวิธีการของมัน นะครับฉุดมาเลย นะครับไปดูหนังด้วยกันสองคนนะครับ ช่วงตื่นเต้นนิ้วมาชนกันตึ๊ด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 ไปละจิ๊บจิ๊บจิ๊บนะครับ หรือมีปัญหาเรื่องการอยู่กันก่อนแต่งงานเป็นต้นใช่ไหม มารบอกว่าจะทำให้เราได้เรียนได้ดีขึ้นโดยเราจะต้องอ่านหนังสือเช้าวันอาทิตย์เลยเพราะจะสอบวันจันทร์ อะไรอย่างเงี้ยนะครับดังนั้นการล่อลวงจะเกิดขึ้นเพราะว่าสิ่งที่มารเอามาให้เรานั้นมันเป็นสิ่งเดียวกับที่พระเจ้าจะให้เราแต่โดยวิธีการของมัน ดังนั้นเราจึงต้องมาโดยวิธีการของพระเจ้าใช่ไหมครับ มารบอกว่าเราจะรวยได้โดยการเอาเข้ามาโดยการต้องแข่งเขาโดยการต้องทำลายคู่แข่งแต่พระเจ้าบอกเราจะรวยได้โดยการดูแลลูกค้าอย่างดีนี่เป็นต้นใช่ไหมครับดังนั้นคือสิ่งที่พระเจ้าทรงโปรดอยู่กับเราเสมอประการที่สองนะครับก็คือเราต้องขับไล่ความเจ็บปวดออกไปเอเมนไหมครับ ไม่เลี้ยงเอาไว้ นะครับบางคนนั้นชอบมีบันทึก บันทึกรักพิมพ์ชวีอือหือนะยุคพี่อ้อยเลยบันทึกรักพิมพ์ชวีพี่น้องรู้จักไหมครับอาจารย์หนุ่ยบอกโอ้โหดูเรื่องนี้หลายรอบเลย <laughs> ฮะอ๋อนวลชวี <laughs> เอาผสมกับชื่อคุณแม่ของเราไม่ใช่บันทึกรักนวลชวีใช่ไหมโอ้นี่ของจริงเลยนะแฟนพันธุ์แท้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องไม่เก็บอะไรที่มันทำให้เราเจ็บปวดใช่ไหมครับ อย่าไปสะสมความเจ็บปวดเอาไว้นะครับเก็บรูปถ่ายมันไว้นะครับเก็บบันทึกเขาไว้อะไรเงี้ยนะฮะ เราต้องไปข้างหน้าเรื่อยๆไหมครับพระเจ้าจะบอกว่าพระเจ้าไม่ได้สร้างดวงตาไว้ที่ท้ายทอย ดังนั้นอย่าไปคิดเรื่องอดีตเยอะพระเจ้าสร้างดวงตาไว้ข้างหน้าเราไว้มองข้างหน้าใช่ไหมไม่มีใครเอาดวงตาไว้ข้างหลังเรานะอิสยาห์บทที่สี่สิบสามข้อสิบแปดบอกว่า อย่าจดจำสิ่งที่ ล่วงแล้วนั้นอย่าพิเคราะห์สิ่งเก่าก่อนโอ้โห ไม่น่าเชื่อนะครับเป็นคำสั่งพระคัมภีร์เลยนะครับว่าอย่าไปคิดถึงอดีตอย่าไปเอาเรื่องอดีตมากลุ้ม นะครับเพราะคนเราคิดได้ทีละเรื่องเดียว เหมือนเรามองเนี่ยเรามองได้ทีละคนเดียวใช่ไหมครับไม่เชื่อพี่น้องลองมองลองมองกลองด้วยนะครับแล้วก็มองธรรมาสน์มองโพเดียมด้วยในเวลาเดียวกันสิครับ มองไงครับ <laughs> ตาต้องไปคนละข้างกันเรานั้นมองได้ทีละอย่างเดียวใช่ไหมครับถ้าเราคิดอยู่กับอดีตเราไม่สามารถคิดเรื่องปัจจุบันได้ ถ้าเราคิดเรื่องปัจจุบันเท่านั้นเราไม่สามารถคิดเรื่องอนาคตได้พระเจ้าทรงบอกว่าอย่าไปมองที่อดีตอย่าจดจำสิ่งที่ล่วงแล้วนั้นโอ้โหไม่ให้จำด้วยซ้ำไปนะครับผ่านไปเลยนะครับห้านาทีที่แล้วเป็นอดีตไปแล้วไปคิดทำไม ใช่ไหมครับคิดอยู่นั่นแหละว่าเออน่าเสียดายนะลุงนี้เราตั้งใจเรียนสมัย ห้าสิบปีที่แล้วก็ดี <laughs> ใช่ไหมก็เริ่มเรียนวันนี้เลยสิครับเรียนบางอย่างวันนี้อย่างเงี้ยไปคิดถึงอดีตมันแก้ไขอะไรไม่ได้พระเจ้าทรงบอกว่าอดีตก็คืออดีตให้ปล่อยไปไหมครับ ความเจ็บปวดนั้นคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นในอดีตให้ปล่อยไปเสียพี่น้องทำท่าปล่อยสิครับทำท่ากำมือก่อนเราเคยกำไว้อดีตคือเรื่องอดีตความเจ็บปวดเรื่องปล่อยหนึ่งสองสามปล่อยไปนะฮะให้เราปล่อยมันไป release นะฮะ release ปล่อยไป นะ อดีตจะมาอีกแล้วนะฮะมาอยู่ในกำมือเราคิดเยอะเลยคิดเยอะเลยนะอมมาด้วยอมนะปล่อยไปนะครับคายออกมาพี่น้องทำท่าคายออกมาสิครับแหละ นะครับอย่าไปอมอยู่อดีตพระบิดาว่าอย่าไปจมอยู่กับอดีต แล้วอย่าไปจมน้ำลุกขึ้นมาเสีย นะครับอย่าไปจมว่าโมโหมากเลยมีคนหนึ่งมันโกงเราไป นะครับสิบปีแล้วมันโกงธุรกิจเราไปดูสิทำให้ทุกวันนี้เราต้องใช้หนี้มัน ก็มันผ่านไปแล้วจะให้ทำไมก็มันโกงไปแล้วนะครับศาลก็ตัดสินไปแล้วสมมติก็ชดใช้ตั้งใจต่อไปพระเจ้าจะทรงโปรดช่วยท่านเอเมนไหมครับ อย่าไปเสียใจกับอดีตอย่าร้องไห้เมื่อนมหกนะครับก็เช็ดไปเสียนะช่างมันมันหกไปแล้วนะครับจะมาแตะแตะกินกันทำไมมันหกไปแล้วก็ชนใหม่ก็จบแล้ว นะครับหันซ้ายหันขวามีใครเห็นหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ